อยู่ไหนนะ อยู่ไหมนะ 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 อ้าว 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 เห็นหลังเบาๆ นิดๆ เห็นหลังนิดๆ อยู่ไหน ไปไหนครับ อ้าว เปิดบ้านไว้ ก็หวานหมูพี่เขานะสิ ไปทำไหน กินหญ้าเหรอ กินหญ้าทำไม โอ้ย อะไรจัง กินหญ้าเหรอ อร่อยเหรอ กินหญ้า เออ กินหญ้า กินหญ้า หญ้างามมาก พี่กินหญ้าครับ เพราะว่าพี่ชอบกิน พี่ชอบกินหญ้าทุกวันเลย พี่ไม่ได้เป็นไร พี่ชอบกินเฉยๆ พี่ชอบกินหญ้าครับ เสียงกัดหญ้า เออ มีเสียงกัดหญ้า แกเหมือนอะไรรู้ไหม เหมือนวัว <laughs> เอ้ย ไม่ใช่สิ แกมันตัวสีดำ แกมันต้องเป็นควาย <laughs> ให้ดำมันกินหญ้า อร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยจัด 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 พี่ชอบกิน เสียงกินหญ้า น่ะ ฟันเขาดึงหญ้า น่ะ เหมือนจัด ตัวก็สีดำ นี่ชอบกินหญ้าอีก โอ้ ตายละ เอา อร่อย อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ อ้าว เขินใช่แหละ เขินแหละ ไปไหนน่ะ ข้างล่างคือห้วยเลยนะ ไปไหน ไปไหน มานี่เร็ว มานี่ เอามาโชว์อะไรข้างหลังแบบนี้ ทางนี้ น่ะ น่ะ อ้าว แม่นั่งตรงนี้ อ้าว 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 ทำไรน่ะ อ้าว ออกกล้องนะเนี่ย ไม่อายเลยเหรอ อ่ะ ไปแกะ ไปเรื่อย ไปกองขยะ ไปหญ้ากองใหม่แล้ว อร่อยไหม หญ้าก็งามซะด้วยสิ เพราะว่าฝนตกใส่ ฝนตกใส่หญ้าก็งาม พี่ก็กินอร่อยเลย ตกห้วย ข้างล่างเป็นลำห้วยนะทุกคน ที่ไม่มีน้ำแล้ว แล้งมาก ฝายก็ไม่มีน้ำ แล้วดูพี่เขาทำไรนะ ทำเป็นเนียน แล้วก็เดินลงห้วย โอเมน เข้าบ้านเถอะ เข้าบ้านเถอะ ไปเร็ว ไป เข้าบ้านเร็วๆ เดี๋ยว มันยังไม่มีหูเลยนะ เรียกไม่มีหูเลยนะ มาเร็ว มาเร็ว เมน โอเมน ดึงกินหญ้าอีกแก กินหญ้าอีกแก กินหญ้าไม่หยุดเลย พ่อมาแล้ว โอเมน อ้าว พ่อถามใคร พ่อถามใคร บอกดิ พ่อถามใครครับ พี่กินหญ้าอยู่ ต้องมายุ่งกับพี่นา กินหญ้ามา 5 นาทีแล้วนะ จะ 5 นาทีละ ยังอร่อยไม่เลิก อร่อยไม่เลิก ไปไหน ไปเข้าบ้าน มาเร็ว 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 เร็ว โอเมนเข้าบ้านเดี๋ยวนี้ บอกง่ายสุด เรียกก็ง่าย มาเร็ว ให้พ่อเรียกเหรอ เข้าบ้าน <laughs> อ้าว บ้านอยู่ทางนั้นเหรอ ไปแล้ว ไม่รักแล้ว